รอความพร้อมเลยครับในสนามเกมครึ่งแรกกำลังจะเริ่ม แล้วครับครึ่งแรก ลำปาง FC กับศรีสะเกษ ลำปางบุกจากซ้ายไปขวาชุดขาวเขียวครับเนี่ยครับปิติพงศ์ ยกข้ามมาลูกนี้ อะไรครับแล้วทำชิ่ง1 2แล้วหลุดมาจังหวะนี้ เปิดไปแล้วปัดและยิงสวนโอ้โหไม่เข้าครับมาจังหวะแรกใครว่าเปิดเข้าไปครับ โอ้โหแล้วจังหวะสุดท้ายคิดว่าหายแล้วครับจังหวะนี้ทางด้านของปิติพงศ์อเล็กซ์ฟาโยให้มา สารัตทิ้งขึ้นหน้าเลยครับกับบอลยาวอย่างเดียวเลยครับ เอาละข้ามหลอกสวยใครว่ายิงเลยครับลูกนี้โอ้โหแม่ คือวันนี้ลูกยิงอ่ะมันอาจจะไม่ได้ต้องแรงอะไรมากนะครับโอ้โหแต่ยังไงก็รับยากอยู่แล้วครับมันตกลงมาหนักมากครับ สายเปิดมาแล้วเขาบอกลูกนี้โอ้โห ไม่กล้ารับแล้วครับเชียร์นันต้องปัดทิ้งออกไป
โอ้นี่
กระแทกนี้ไม่ฟาวนะครับ ยกมาลูกนี้แล้วได้เปิดเข้ามาแล้วโคกบอลไม่ขัดจะตีลังกายิงโอ้โห มา แล้วสวนกลับมานี่ก็เข้าซองเชียร์นันครับ
ไคโอครับ
แล้วขึ้นโอ้โหลูกนี้ กดไม่ลงครับจังหวะขึ้นมงของจิรติการ
ลูกนี้ถือว่าเป็นตู้นะครับ ยิง1ประตูในเกมที่
เปิดด้วยซ้ายเข้ามาเหมือนลักไก่ยิงเลยครับมา อดิศักดิ์ยังเซฟไว้ได้
ตัวเดียวในเกมนี้นี่ อาจจะถึงขั้นชี้ขาดผู้แพ้ชนะ
เปิดเตะมุมจังหวะนี้แล้วโคกโอ้โหโถงเข้ามาแต่ไม่โดนครับ มาอเล็กซ์ฟาริโอ
โอ้โหจังหวะนี้ ได้เทคตัวเต็มๆแต่ว่าไม่โดนบอลครับ จังหวะที่บอลเนี่ยมันไซด์หนีสิ โอ้โหแล้วเข้าไปเลยครับ มาเอาจนได้ครับวงศกรแสนลือชาครับ รู้ครับจังหวะที่ ความสามารถเฉพาะตัวของดานิโลครับ โอ้โหมากระชากคนเดียวนี่ เล่นแนวรับของลำปางนี่หลุดเลยครับแล้ว ยัดมาให้กับวงศกรครับยิงบอลผ่านลอดขาของรักพงษ์ชูเมืองนะครับ แล้วก็บอลเสียบเสาสองเข้าไป
เปิดขึ้นมาโหม่งลูกนี้เอาแล้วสกัดบอลไม่ได้ยิงติดเซฟครับโอ้โหไคโอ โอกาสที่น่าจะได้ลุ้นที่สุดเลยครับ
โอ้โหทำบอลมาเข้าทางพอดีครับซัดดูครับบอลยาวของ ลำปางเกือบได้ผลครับ จังหวะที่ได้มงสะบัดนะครับของวันศักดาครับ แล้วบอลตกพื้นไปให้กับทางไคโอครับ
โอ้โหแล้วมาเปิดจังหวะนี้แล้วยิงโอ้ติดครับ จะซ้ำไม่ได้ครับยังได้ที่เรเยส
เนี่ยครับจังหวะที่ มา ชื่อ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับเป็น3แต้มของศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับบุกมาเฉือนชนะลำปาง FC ไป1-0 ครับ